สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ วันนี้ไทยจะพาไปน้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์นะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดวังใหญ่ ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม น้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์พิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูกาญจนจันทาภรณ์หรือพระครูจรัญนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดวังใหญ่ ตำบลท่าเสาอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ 23 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 ที่ผ่านมานะครับ ผม น้อมจิตน้อมใจส่งเทวดากลับสู่สวรรค์พร้อมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ รายละเอียดในป้ายบอกงานนะครับ ถ้าอ่านไม่ทันรีเพย์หรือย้อนกลับไปดู รายละเอียดภายในงานได้นะครับ บางช่วงบางตอนไทยไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปเนื้อภาพ ต้องขอประทานอภัย พี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม ชมร่วมกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านนะครับผม พิธีพระราชทานเพลิงศพนี้ก็จัดขึ้นที่ วัดวังใหญ่นะครับ เป็นกิจกรรมพิธี น้อมส่งเทวดากลับสู่สวรรค์ หรือพิธีพระราชทานเพลิงศพของพระครูจรัญ เมื่อวันที่ 23 เดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ 2567 บางช่วงบางตอนไทยอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปเนื้อภาพ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ
อย่าเลย ดวงวิญญาณของ ท่านพระครู กาญจนจันทาภรณ์
ครับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมญาติสายบุญสาธุชนทุกท่านครับ สำหรับท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไทยได้ทำคลิปใหม่ๆมาเสิร์ฟให้เสมอเสมอนะครับ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ขอล่ำลาไปแล้วครับขอคำว่าสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย